สวัสดีค่ะทุกคน จะสายแล้วแต่เราก็ต้องถ่ายวิดีโอนะคะ ร้าน DONUT เจ้าเด็ดเดี๋ยวให้ดูก่อน ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าทุกคน อันยองโอ้ยสวัสดีนะ เฮ้ยอุ้ย อันยอง เดี๋ยวหนูแบบแป๊บเดียวได้ไหมคะพี่คอนเทนต์นรกเหรอนี่ร้านหมู อันนี้คืออร่อย dead air แป๊บ
อร่อยเลยใช่ไหม
ยัง อร่อยนี่ เอายังไงเนี่ย ไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับชะนีหาทำอีกแล้ว เย้ วันนี้ชะนีจะขับรถเองนะ และชะนีไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่อย่างใดชะนีอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ตลกปะ และก็ขอขอบคุณนะคะ น้องกันแมนนะคะ เป็นน้องชายของเรา ถ้าการได้ดูคลิปนี้นะ ขอบคุณที่ให้ส้มยืมรถไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนเพื่อที่จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นตามชื่อคลิปแล้ว เราอ่ะจะรับเพื่อนๆเพื่อไปร้าน DONUT เจ้าเด็ดของเชียงใหม่เลย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10:26 แล้วทุกคน คือเราต้องออกบ้านแล้วนะ เพราะว่าร้านนี้ปิดเที่ยงครึ่ง แต่เราต้องรีบไปนะ เพราะว่ามันหมดเร็วมาก ชื่อร้านว่าหมูนะคะ feeling แบบคาเฟ่นิดนึง เห็นปะ ร้านนี้อยู่ที่นิมมานนะคะ ซอย 15 เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนเรา2คนก่อนที่จะไปร้าน ไม่รู้จะทันไหมนะ คือชะนีรีบที่สุดแล้วพูดแล้วก็ <coughs> ถอยหลังไปด้วย ไม่รู้ว่าจะได้กิน DONUT หรือเปล่าทุกคน บ้าไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่บ้านพักของคุณนะคุณป้าเรานะ ถ้าใครรู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเคยเรียนที่เชียงใหม่นะ ไปปิดประตูรั้วแป๊บนึงแป๊บแป๊บ โอ้ my god ไปค่ะ เราจะไปรับคนแรกของเรานะคะ อย่างแรกคือต้องมาเข็มขัดก่อนนะ เพื่อนคนแรกอยู่บ้านใกล้กันมาก ใกล้แบบใกล้มากที่สุด โอเค <laughs> คือพอดีเป็นรถน้องนะ เราไม่ชินอ่ะ ก็ร้านที่เราจะไปไม่มีอะไรมาก พอดีว่าแฟนพี่เราอ่ะ แนะนำมา เราก็ถามเนาะว่าเนี่ยอยากทำคอนเทนต์ไปที่ไหนดี พี่ก็บอกว่าลองไปร้านนี้ไหม <laughs> ไม่นะ ก็คือร้านอ่ะ เปิด 7:30มั้งถ้าดูไม่ผิดเดี๋ยวดูแป๊บนึง search ให้ทุกคนเลยเผื่อมีเพื่อนๆอยากมาตามรอยนะ เปิด 7:30ปิดเที่ยง ทีเนี้ยตอนนี้มัน 10 โมงแล้วใช่ไหม เราจะต้องไปรับเพื่อน แล้วก็ไปร้านนั้นกันไปดูว่าเราจะได้กินไหมนะทุกคน หวังว่าจะได้กินนะ คือเราอะอยากลองเหมือนกัน เขาบอกว่ามันนุ่มมาก มันดีต่อใจอะไปดูกัน เดี๋ยวไปดูว่าเพื่อนคนแรกของเราคือใคร ใครดู YouTube ของเรานะคะ จะรู้ว่าเพื่อนคนนี้ ก็เข้ามาใน YouTube เราทั้งคู่ เราจะพูดชื่อเพื่อนสองคนนี้บ่อยมาก เป็นเพื่อนที่เชียงใหม่นะ คบกันมาตั้งแต่คนหนึ่งคบมาตั้งแต่ม.1 เพราะอยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่แก๊งเดียวกันเนาะ แต่คนที่สองก็ มาคบต่อตอนม.4 เพราะว่าเพื่อนก็ได้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับเรานะคะ เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวไปขับรถกันนะ ทุกคนเรามาถึงบ้านเพื่อนแล้ว สวัสดีจ้า อันยอง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสหน้าเพื่อนเราอ่ะ คนสวยประจำกลุ่ม ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ห้ามมอง
เดี๋ยวนะมองไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้ซาน่ากำลังอยู่ในความสุ่มเสี่ยงแห่งการเสียชีวิตมาก แต่เราอยากขับเพื่อความโบ๊ะบะไง แล้วเรากำลังไปที่หางดงเนาะแม่
อย่า
ทุกคนเราขอมาแนะนำน้องซาน่าของเรานะคะน่าช่วยแพนกล้องไปหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ซาน่าค่ะ
ซาน่านะซาน่าเป็นเพื่อนเราตั้งแต่ม.1 เนาะซาน่า
ใช่มหนึ่ง
ก็คือเห็นกันตั้งแต่อ้อนแต่อ่อน ซึ่งนางเป็นคนเดียวที่หน้าเหมือนเดิม หน้าไม่เคยเปลี่ยนหน้าเด็กมาก
เพราะว่าทุกคนหน้าเหมือนเดิมนะทุก
จริงเหรอเขาหน้าเหมือนเดิมปะ
อืม หน้าเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะมาเมาส์มอยแบบซาน่ากับเพื่อนจุดๆๆอีกคนถามสารทุกข์สุขดิบเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้กลับมาเชียงใหม่นะคะซาน่ามีอะไรจะเมาไหมอ่ะพูดถึงร้านหมูก่อนเราเกริ่นไปแล้วร้านหมูซาน่ารู้จักไหม
เคยได้ยินนะ
แต่คือไม่เคยไปเลยเนี่ย
เออคือดังอยู่แหละเพราะเคยได้ยินไงแต่ว่าไม่โอ้เออนี่
ขอโทษทุกคน <laughs> เฮ้ยมันขับแย่เองไม่ใช่เรา
คืออยู่เขาก็แบบยึกยักอะ
ถูกยียางยียางเราไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยอ่ะพูดต่อก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปเจอเพื่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเราเมามากกว่านี้ เราจะขับรถชนละ ชีวิตจะชนละ
จะไม่ปลอดภัยนะ
อ่ะปิดก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย และทุกคนเรามาถึงบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะให้คุณซาน่านะคะย้ายมานั่งฝั่งคนขับเพราะว่าเราไม่ชำนาญทางเนาะ
อืม
แล้วก็ซาน่าชำนาญกว่าแล้วก็ขออนุญาตคุณน้องกันไว้ในที่นี้เลยละกันอุ้ยหน้าเนียนกรบ มาแล้วมาแล้ว ยังอีก
อุ้ย
อันยอง
มึงจอดกลางถนนเลยเหรอ
สมโพจร
ก็ไม่นี่ อุ้ยมีของมาฝากด้วยมึงขึ้นข้างหลังเลยจ้ะ หุยโมในที่สุดคุณผู้ชมก็ได้รู้จักกับคุณโมแล้วนะคะ
บอก ตรงไปแล้วซ้ายเลยตรงไปแล้วซ้าย สวัสดีจ้า
ทุกคนเราคุยกับกล้องอยู่แต่เพื่อนเราถามทางพูดเล่นพูดเล่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณโม
แล้วแม่บอกว่าไงรู้ไหมอันเนี้ยให้ส้มโอนะกับซาบีน่า <laughs> ซาบีน่าไหนวะ
มันบ้านโมเขาขายซาลาเปาเนาะโมแม่โมฝากมา
อุดหนุนได้ไหมคะ
อุดหนุนได้ชาวเชียงใหม่เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไปทางต้นกล้วยเหรอโม
โอเค งั้นเดี๋ยวขอไปกินซาลาเปาแป๊บนึง
ตรงไปเลยตรงไปเลยซะนะเหรอ
คุณโมสวัสดีกล้องก่อน
ผมวันนี้มาก
ทุกคน คนนี้ก็คือคุณโมแห่งเกม Ark Among Us Fall Guys ในที่สุดเราก็ได้มาเจอคุณโม
ไม่เจอแล้ว
นี่วันนี้มาด้วยนะ
กับคุณซาน่าแล้วนะอุ้ยพี่ปานขายของพี่ปานต่อเลย อ่ะเดี๋ยวขอไปกินขนมแป๊บนึง หิวอ่ะ
Few moments later.
ทุกคนจะบอกว่าตะกี้เรากินซาลาเปาแม่คุณโมเรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก ใครมาคนเชียงใหม่ต้องโดน คุณโมบอกว่าส่งฟู้ดแพนด้าเนาะโม
ใช่มีในฟู้ดแพนด้า
เก๊กใหญ่เลยเพื่อนใครเนี่ย
ดูมันดิแล้วหน้าดูมันดิ ไม่คุยด้วยหรอก
ขอแอบเมาส์ก็คือ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าซาน่ากับเราอะเจอกันตั้งแต่แบบม.1 ม.1A ใช่แต่ว่าโมคือม.1B
เฮ้ยเข้ามามสองเห็นไหมดูดิ
อ๋อเหรอ โทษทีโทษที
คือโรงเรียนนี้โมเข้ามา
ซาน่ารู้ปะ
ลืม
เอ้ยเดี๋ยว
โรงเรียนวิชัยอะโมเข้ามาตอนมสอง
โมเข้ามาตอนม.2
ใช่
ซึ่งอยู่คนละห้องก็เลยเอาจริงๆก็เลยไม่ค่อยสนิทน้องโม อันนี้ไม่ได้แกล้งนะ
กูแบบ
เราจะโดนเพื่อนด่าไหม
แต่สิ่งที่ส้มโอชอบทำคือส้มโออ่ะชอบพิมพ์ฟันกับกล้วย
อ่ะเดี๋ยวแพนไปที่โมก่อน โอ๊ยแรงมาก อันนี้ตัดออกค่ะตัดออก
ส้มโอดัดฟันใช่ไหมแล้วเวลามีแบบโรงเรียนมีผลไม้ให้กินเป็นกล้วยอะส้มโอก็จะแบบงับให้มันเป็นร่องฟันอ่ะแล้วก็อวดให้เพื่อนดูอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำภาพให้เห็น
เฮ้ยภาพเลย
คือแบบกัดอะไรที่กล้วยมันจะเป็นเรียงๆเนาะโม
รีเทนเนอร์เป็น
เป็นรูปเหล็ก
ใช่
รูปเหล็กเป็นรูป
แต่ก่อนแบบปัญญาอ่อนมาก ตอนนี้แบบ
ตอนนี้ก็เหมือนเดิม
ปัญญาอ่อนกว่า อาโมต่อ เราเมาต่อ พอเราเจอกันม.2 แล้วก็เจออีกทีคุยกันจริงจังก็คือม.4 เนาะที่มาเป็นเพื่อนกันแบบ
ใช่ใช่
ห้องเดียวกัน
เอารีวิวเพื่อนเพื่อนดี
สปอนเซอร์ต้องเข้าอีกแล้วนะคะ
เพื่อนดีโดยเฉพาะคนชื่อโม
ตั้งแต่มันเม้นใน YouTube ให้ตัวเองแล้วนะทุกคน จนตอนนี้มันก็ยังชมตัวเองอยู่ ไม่โอเคหรอกก็นั่นแหละเป็นที่มาพาเราไปทำคอนเทนต์ไง แล้วพี่ก็บอกว่าหนูต้องไปนะ เพราะคนอื่นเขาไปกันแล้วมันไม่ทัน ก็ยังไงมีโอกาสก็ไปให้ทันไปลองกินดู
ใช่
แต่พี่ไม่ได้ได้สปอนเซอร์นะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ได้สปอนเซอร์ใดๆใช่จะเข้าก็ได้ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็คือเดี๋ยวไปถึงถ้าเราได้กินแล้วเราจะมารีวิวเนาะรีวิวว่าแบบชอบรสไหนละกัน ไม่เชิงว่าเขาอร่อยไหม เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนชอบปะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยละกันบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายหน่อยนะคะหน้าปิดละกัน
เจอกัน
เอามือมาแตะแตะ
เหนียว
มาถึงแล้ว
เห็นไหมระวังตำรวจล็อกล้อ
เดี๋ยวหนูแบบแป๊บเดียวได้ไหมคะพี่
ค่ะ มาแป๊บเดียวมาเอาของ
มาเร็วไหม
ไม่รู้ว่ามาช่วงไหน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนูรีบเลยอุ้ยจะได้ทำคอนเทนต์ไหมอะ
เพราะว่า
คอนเทนต์โดนล็อกเหรอ ตอนนี้เราอยู่นิมมานซอย15น้องซาน่า
ใช่จ้า
ขอบคุณคุณเพื่อนนะอ่ะคุณโมเดี๋ยวเราฝากคุณโมเป็นคนถือกล้องให้หน่อยละกันไปดูกันว่าเราจะได้ไหมโมฝากกดแดงๆจะได้ปิด
คือมัน มา
พรุ่งนี้
ค่ะ
มีร้านเปิด7 โมง
ยังไม่มีใครติดต่อ
ร้านเปิด7:30
ใช่
ส่วนใหญ่หมดกี่โมงอะคะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะหมดแบบไม่เกิน 10 โมงอะค่ะแต่ว่าวันธรรมดาก็อาจจะแบบ10 โมง 11 โมง
อ๋อ
เรามาช้าไป
เรามา11อุ้ยขอแอบถ่ายนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปหน้าร้าน
ได้ใช่ไหม ทุกคนเจ้าของร้านน่ารักมากเป็นเจ้าของใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็น
อ๋อเขาเก็บร้านแล้ว อ๋อมีไฟไหน
ปีละ
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากค่ะคุณพี่ ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้ตัวใหม่นะคะ
มาแก้ตัว ทุกคนเรารีบสุดๆแล้วนะ เสียใจไหมน้ำตาจะไหลแล้วฝากถ่ายรูปหนึ่งช็อตเดี๋ยวส่งให้คนที่แนะนำมาซึ่งก็คือพี่สาวเราเอง โมกล้องเลยไหมล่ะ
bye bye คนดูกัน
ก็ bye bye สำหรับคลิปนี้แล้วกันเผื่ออาจจะมีพรุ่งนี้หรือยังไงเนาะถ้าเรามาตามใหม่นะคะขอบคุณทุกคนนะก็ไปย้อนดูที่เราเมาส์กับเพื่อนเอาละกันว่าเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะคะ ยังไงจะพาเพื่อนมาออกอีกนะคะเสียใจอ่ะ ต้องเช้ากว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
Few moments later.
ดูส้มโอนะส้มโอตอนนี้กำลังโทรไปบ่นที่
ดูคนคนนี้นะคะเขายังไม่รู้ตัวค่ะว่าจริงๆมันจองได้ จองไว้ค่ะ
อ๋อที่จองไว้ในชื่อโมโมทาโร่
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ คนคนนั้นเขายังไม่รู้ตัว
ไปให้ส้มโอกัน
มาฝากแหละ
เศร้ากำลังจะลงรูปเลย
มีของมาฝากแหละ
เฮ้ย
มันสั่งได้ค่ะมันจองได้ค่ะ
ใครเป็นคนจอง
แน่นอน
ทุกคนกำลังจะลงรูปว่าไม่เป็นไรร้านปิดแต่ว่าได้ถ่ายรูปก็ยังดีเฮ้ยใครจองขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ บอกเขาว่าไงหรอ
ก็บอกว่าจริงๆอะ
จองไว้
อ๋อคือจริงๆจองไว้
ใช่
อารยาโดนแกง
เฮ้ยจะร้องไห้เลยทุกคน เวอร์ปะเวอร์ปะ
สุด
อุ้ยขอบคุณนะงั้นเราต้องไปลองใช่ไหมควรไปลองรถละกัน
รถดีกว่าเดี๋ยว
รถดีกว่ารถดีกว่าเอาไป
กัน
เอ๊ไม่รู้นะว่าใครอยากกินเนี่ย
น่าจะส่งให้ด้วย
ถ่ายรูปค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่คุณโมและคุณซาน่าแกงเราไปเต็มๆ1แมตช์นะคะก็คือว่าคุณโมกับคุณซาน่าบอกว่าร้านเขาจองได้โดยการจองก็คือจองล่วงหน้า1วัน
ค่ะ
แค่นี้แหละก็เดี๋ยวเรามาลองกินบนรถนะเพราะว่าเขาบอกจะล็อกล้อ คือเมื่อกี้ลงรถไปเราก็มีพี่รถแดงบอกว่าน้องแบบน้องไปแบบไปนานไหมอะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะว่าเขาจะมาล็อกล้อนะพอดีกับที่ร้านปิดพอดีก็กินบนรถไปเลยละกันเนาะเก๋ๆไป นี่ร้านหมู
น่ารักค่ะ
ให้แพนดูนี่ สีดำคือ charcoal banana Nutella แล้วก็สตรอเบอรี่ shortcake ชอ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 อ่ะอันนี้สองอันแรกนะคะ
ค่ะ
มาเป็นอีกหนึ่งกล่อง ก็คือคุณโมกับคุณซาน่าสั่งทั้งหมดที่มีในร้านเลยถูกไหม่
ใช
ซ้ายเป็นน้อง lemon almond crumble นะคะ ส่วนคนขวาเป็นครีมบุรี
แคมโบเร่
แบบไทยไทยสไตล์
อ่ะทั้งหมดก็มี 4รสด้วยกัน
ค่ะ
โอ้
นี่ อุ๊บนี่
นี่ อันแรกนะคะ อุ้ย นุ่มมาก อย่าเวอร์เลย lemon almond crumble น่ากินไหมกินก่อนนะ
ไหน โอ้โห เป็นยังไง
ถ้าใครชอบเลมอนอะเปรี้ยวๆอะจะชอบแต่นี่ไม่ชอบ
อ๋อ อืม
คือรู้สึกว่ามะนาวอะมันเหมาะที่จะอยู่ในของคาวสำหรับตัวเรานะ แต่ว่าแป้งนุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มสุดๆส่วน crumble ยังไปไม่ถึงเอาอีกสิ่งหนึ่งเหรอ
สองอัน
เปรี้ยวเลยอะเพราะว่าถ้าชอบนะชอบกินปะเลมอนโมชอบปะ ก็ได้อยู่อะ
ตำรวจมาแล้ว
อุ้ยตำรวจมา อุ้ยตำรวจมาไล่ค่ะทุกคนไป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  เดี๋ยวไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
Few moments later.
เรียบร้อย หลังจากที่เราย้ายที่มา ต่อไปเป็น
โอเค ที่สอง
crème brûlée
แคมโบเร่
เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อ๋อ
ครีมอยู่ด้านนี้ค่ะเพื่อน
ก็ได้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
อืม
อ๋อค่ะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยอันนี้อร่อยเพราะว่า ครีมเนี้ยมันไม่เลี่ยนมันไม่มันอะแล้วก็ DONUT อันนี้ก็กินง่ายเหมาะกับทุกคนที่ชอบ DONUT เราว่าสำหรับเราโอเค ไม่ได้ชอบถึงมากที่สุดนะ แต่ว่าอันนี้นิ่มหมดเลย
อ่า
แล้วก็ตรงเนี้ยพวกครีมแล้วก็น้ำตาลไม่มันโอเคนะ เดี๋ยวให้เพื่อนชิมแล้วให้เพื่อนพูดบ้าง ต่อมาเป็นกล่องนี้
ว้าว
อันไหนก่อนเนี่ยอันสตรอเบอรี่ก่อนเนี่ยกันนี่เป็นอย่างนี้นะ3 อัน 3 คนพอดีเลยสตรอเบอรี่3 อันเอานะ
ว้าว
ไส้ทะลัก
เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ซื้อเลยขอ test แป๊บนึง
โหกินเลย
คือว่ามันฉ่ำผลไม้อ่ะคือหนึ่งเลยถ้าใครชอบสตรอเบอรี่คือได้เพราะว่ามันหอมหวานแต่ว่ามันไม่ได้หวานเลี่ยนอ่ะอย่างเนื้อสัมผัสอะไรนิ่มอยู่แล้วทุกคนต้องชอบอันเนี้ยแต่ว่ากินแล้วสดชื่นอ่ะซื้อค่ะอันนี้ซื้อไปค่ะต่อเลยค่ะ charcoal banana Nutella ไหน Nutella เอ่ยจับเละแล้วอ่ะเพื่อนกินต่อด้วยขอโทษนะกล้วยครีม Nutella หืมอันนี้ก็ซื้อ หืมเวอร์ไปไหมอร่อยเพราะว่าส่วนตัวชอบกล้วยกับนูเทลล่า <laughs> ไม่มีเหตุผลอื่นไม่คือมันเป็นผลไม้แล้วมันก็สดชื่นด้วย feel good อ่ะมันไม่เหมือน DONUT ที่กินในอุดมคตินึกออกปะ
อ่าอ่า
สองรสเนี้ยคือกินแล้วสดชื่นอร่อยกลมกล่อมอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นเลมอนกับครีมอ่ะ
หรือเปล่า
มันไม่ใช่แนวเราเฉยๆแค่นี้ไปให้เพื่อนชิมต่อดีกว่า ไปค่ะ ให้น้องซาน่านะคะไปค่ะเริ่มอันแรกเหมือนกัน ว่าสั้น
อืมมันไม่ได้แย่ถ้าคนชอบแบบเลมอนน่าจะชอบจริงๆแต่แป้งมันอะอร่อยแต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบเลมอนเท่าไหร่โอเค
นะ ใช่ใช่ ใช่ เหมือนกันเดี๋ยวเราเอาที่เหลือให้โม
ข้ามค่ะ ต่อมาอันนี้นะคะ
เหมือนกันนะคะปากแรกเป็นของปากส้มไปแล้วนะคะ ชะนีส้มไปแล้วค่ะ dead air แป๊บ
ปกติเป็นคนชอบนะ crème brûlée แต่ว่ามันยังไม่สุดแต่ว่า
ปกติ crème brûlée มันจะเป็นไง feeling
เป็น feel แบบคัสตาร์ดแบบนวลนวล
มันจะหอมๆหรอ เขาคงยัดมาได้ไม่หมดใช่ไหม
ข้างในมันเป็นวิปครีมนั่นแหละปกติมันจะเป็นแบบเป็นไข่แบบคัสตาร์ดอะ
อ๋อโอเค
แต่มันก็โอเคมันไม่ได้แย่แค่แบบมันยังไม่สุด
เนาะไปค่ะต่อมากล่องที่สอง
หน้าตาจะแปลกๆหน่อยนะ
ซาน่าต้องกัดอันกลางให้ได้นะ
สรุปซาน่าเอาไปสองชิ้นเลย
อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ โอ้ยยังเหลือ <laughs> น่ารักมาก
อ๋อมันสดชื่นแบบวิปครีมกับสตรอเบอรี่มันโอเค
อาจจะเป็นเพราะเราเคยกินหลายอย่างที่มันเป็นวิปกับสตอเนาะ
อืมมันดูเข้ากัน อืมอันนี้ดี
recommend ไหมคะ
อุ้ยเละเทะอะ
ไม่เป็นไร charcoal
ไม่ใช่โอริโอ มันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันเป็นไงคะ
เหมือนเรากินเคฟแบบเคฟแบบเคฟกล้วย
เออ ใช่
แต่อร่อยอันนี้ก็จะหวานหน่อย
เทล่าเนาะ
ถ้าคนชอบแบบหวานหวานหน่อยนะอันเนี้ยโอเค
ถ้าเป็นซาน่าเลือกอะค่ะ
ชอบสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โอเค
โอเค
ไปค่ะไปต่อนะคะไปต่อพร้อมแล้วค่ะเริ่ม
อร่อยเลยได้ไหม
ยัง
ยัง
เลย
อร่อย
อร่อยนี่
แกงเพื่อน
เราก่อนโมน่าจะพูด feeling ได้ดีเพราะว่าโมแบบเป็นคนถ่ายทอดได้ดีเนาะโอ้ยเพื่อนไงเพื่อนจะได้พูดเยอะๆยังไงเคี้ยวนานไปไหม
โอเคมีเพื่อนไม่ได้ยินเลย
คือจริงๆอ่ะในความรู้สึกโมนะอันเนี้ยไม่ได้เปรี้ยวมากขนาดนั้นแต่มันก็แบบ
ไม่ได้โดดใช่ไหม ใช่
กลิ่นเลมอนจะขึ้นมาอะไรประมาณนี้คือมันก็จะได้ความหวานจากแป้งช่วยมาตัดความเปรี้ยวตรงนั้น
ใช่ จากผู้เชี่ยวชาญต่อไปเลยค่ะเหมือนจะเป็นแบบ
อืม ขออีกทีไม่โดนครีม รู้สึกว่าตัวครีมจืดไม่ค่อยได้รสชาติจากของครีมแต่แบบความอร่อยของชิ้นเนี้ยคือรู้สึกว่าเป็นแป้งกับอีน้ำตาลข้างบนมากกว่าที่ทำให้แบบอร่อย
ใช่ ข้างบน คือกินง่ายอันเนี้ยเหมือนเป็นแบบซื้อให้ผู้ใหญ่ไหม
เอออันนี้รสไม่ได้หวานจัดแล้วก็ไม่ได้โดดคือกลางๆหวานจัดเปรี้ยวจัดอะไรเงี้ย
ในความรู้สึกเราอ่ะ ใช่ เหมือนผู้ใหญ่น่าจะไม่ชอบแบบ กล้วยหรืออะไรขนาดนั้นอะกล้วยนูเทลล่าอะไรเงี้ยอ่ะมาเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนด้านนั้น3อันพอดีเลยต่อไปนี้แล้วทุกคน
เออใช่ ข้างในเหมือนมีแบบซอสหรือแยมสตรอเบอรี่ด้วย
ใช่ ดีไหมจ้าแม่
คือแป้งเขานุ่มอ่ะแป้งดีไง
อันนี้ยืนหนึ่งอยู่เนาะเรื่องแป้งนะ
อร่อยอร่อยนี่มันก็แบบเรากิน shortcake แต่แบบในแง่ของแป้ง DONUT นุ่มๆอร่อยอร่อยก็โอเคแต่
ใช่ โอเคไหม
เค
แต่ยังไม่ใช่แนวหรือเปล่า
ใช่แบบรู้สึกว่าอยากให้แบบมีความหวานความเปรี้ยวเพิ่มอีกนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
อ๋อไปค่ะชิ้นสุดท้าย
อืม
แตกไม่แตกเล่าก่อน
เมื่อก่อนเนี้ยอร่อยข้างในเหมือนมีถั่วด้วยถั่วเล็กๆอ่ะกรุบๆเนี่ยมันจะมีถั่วอยู่เม็ดเล็ก
อ๋อ โอเคอ่ะให้คุณโมเลือกค่ะ
ๆครับผม
charcoal
แต่เลมอนก็โอเคนะ
เออถ้าให้เลือกสองอันซาน่าล่ะคะ
อืม
โมกินได้เลยนะ
แต่จริงๆคือกูก็ชอบหมดเลยอ่ะเพราะกูชอบกิน DONUT ไง
จริงเหรอ
ก็เลือกไม่ได้ไหมอ่ะ
โอเค ก็คือเมื่อกี้คุณโมเลือก charcoal กับเลมอน
เลมอนแต่จริงๆก็คือชอบสี่อันเลย
เออ จริงๆโมชอบสี่อัน
เพราะโมชอบ DONUT ใช่
ส่วนซาน่าชอบสตรอเบอรี่นะคะ
อืม อย่างเดียว
หนึ่งเดียว
ส่วนเขาชอบสตรอเบอรี่กับ charcoal สองอย่าง ถ้ามีโอกาสมาเร็วอะไรเงี้ย จะมาซ้ำอีกนะ ถ้าเป็นไปได้นะ มันต้องมาเร็วอะถ้าไม่จองอะ
จับไว้นะคะ
<laughs> จำไว้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงเราปิดคลิปนี้ไปก่อนละกัน สุดท้ายแล้วหัวคลิปที่เราตั้งว่าแหกขี้ตามมาหาเพื่อนอะ มันก็ทันเว้ยทัน
เกือบทัน
เออมันจริงๆ คือเกือบทันนะทุกคน ก็มีโอกาสเดี๋ยวพาเพื่อนมาออกอีก บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
ฝากหน่อยค่ะฝาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 
กิ้งกิ้งกิ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาดูโมกับส้มเล่นเกมด้วย
ใช่ค่ะ อย่าลืมไปดูทุกเกมนะคะ ได้แก่ ARK Among ทุกเกมอะเนาะ
ทุกเกมค่ะ
แล้วก็จะมีคุณซาน่ามาแจมบ้าง แต่ถ้าเป็น Among Us คือมา
มา
อย่าอย่า
เอ
Among Us
อ เดี๋ยวฝากร้านซาลาเปาของคุณแม่โม ใครอยู่เชียงใหม่หรือใครมาเชียงใหม่
ถ้าใน Food Panda คือร้านจะปิดแบบ 11 โมงใน Food Panda
อ๋อฟู้ดแพนด้าร้านปิด11โมง โอเค โอเค ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีกล้องก่อน อันยอง อันยอง
อันนี้โทรผิดมาเองปะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วสิ
โอ้โห
หลานออกกล้องก่อนเร็ว ออกกล้องก่อนเร็ว End credit อันนี้เป็น end credit
อ่ะ
อ้าว